อัตภาพนะที่มีในตัวตนเฮานะคะ ที่มันเป็นจริงของจริงที่เกิดขึ้นมาด้วยการที่ว่าเฮาปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงของธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ เห็นจริง นะคะ มีอัตตาตัวตนที่แท้จริงที่เป็นของตนนะคะ แต่อยู่คนละโลกกับโลกิยะนะคะ อยู่คนละโลกเลยนะคะ ซึ่ง สามัญชนหรือกัลยาณชนเนี่ย กัลยาณชนนี่นะคะ พี่น้องจะเป็นเหมือนกับคนน่ะมีบุญบารมีคือฮู้จักดีฮู้จักชั่ว ฮู้จักดีแล้วก็มีจิตที่ว่ามีจิตป้องอยากจะให้ผู้คน อยากจะให้มนุษย์ทั่วโลก ถึงขนาดได้เป็นศาสดาก็มีศาสดาอีกของโลกอย่างเช่นศาสดาของศาสนาต่างๆเนี่ยเพิ่นเป็นกัลยาณชนนะคะ แต่เพิ่นบ่สามารถที่เข้าสู่โลกุตตรชนได้ นะคะ เพราะว่าในศาสนาอื่นน่ะบ่มีการสอนโลกุตระ นะคะ มีศาสนาพุทธเท่านั้นนะคะที่สอนโลกุตตรธรรมนะคะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์ทุกคนนะคะ ก็เลยเป็นได้แค่สามัญปุถุชนธรรมดา นะคะ คือยอมอยู่นับกิเลสอยู่กับความโลภความโกรธความหลง นะคะ ซึ่งเป็นธรรมดาในการดำเนินชีวิตสามัญนะคะ ซึ่งบำเรอตนให้ได้สมใจโลภสมใจโกรธสมใจอยากสมใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างโดยหลงลืมหลงผิดหลงกล สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้นะคะมาพ้อกับครูฐาปนีอีกคลิปหนึ่งนะคะ พี่น้องบ้านเมืองเฮาค่ะ วันนี้นะคะครูฐาปนีขอนะคะนอกสถานที่นะคะ เพราะว่ามาเล่นในเมืองค่ะมื้อนี้ก็เลยมาเล่นสวนสาธารณะนะคะ อยู่ในธงสีเมืองเมืองอุบลนะคะมื้อนี้ครูฐาปนีจะมาแบ่งปันพี่น้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง กัลยาณชนกับโลกุตตรชนมันต่างกันตรงใด นะคะ ต่างกันตรงใดนะคะแล้วก็เหมือนกันตรงใดแน่ กัลยาณชนน่ะนะคะ กับโลกุตระนะคะกัลยาณชนก็เป็นแบบโลกิยะทั่วไปนะคะ ส่วนโลกุตตรชนน่ะก็เป็นการ ที่เป็นภพพิเศษนะคะเป็นสิ่งพิเศษภพพิเศษ นะคะพิเศษเนี่ยเป็นถึงขั้นโลกุตระ นะคะก็คือดับความเกิดนะคะก็แปลว่าทำความตายก็คือดับความเกิดก็แปลว่าเฮ็ดให้มันตายไปเลยนะคะ บ่ให้มันมีเกิดขึ้นอีกนะคะบ่ให้กิเลสนั่นน่ะ กลับขึ้นมาอีกที่เป็นโลกียะทั่วไปนะคะ ให้มัน ตายไปแน่แท้ไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะ แล้วก็มีการเกิดขึ้นใหม่พอหลังจากกิเลสเฮาตายไปปึ๊บมันก็จะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมานั่นนะคะบ่ได้แปลว่าเฮามีงอกแขนออกมาข้างจากแขนสองข้างมาเป็นแขนสี่ข้างหัว มีสองหัวมีสองหูมีปากหลายปากอันนั้นบ่แม่นนะคะบ่แม่นค่ะการที่ว่าฮู้มาใหม่เนี่ยก็คือมันเกิดจากจิตวิญญาณเฮานะคะที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือโอปปาติกะโยนิ คือการเกิดใหม่เกิดเป็นสัตว์โอปปาติกะนะคะโดยสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคืออัตภาพนะที่มีในตัวตนเฮานะคะ ที่มันเป็นจริงของจริงที่เกิดขึ้นมาด้วยการที่ว่าเฮาปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงของธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะเห็นจริง นะคะมีอัตตาตัวตนที่แท้จริงที่เป็นของตนนะคะแต่อยู่คนละโลกกับโลกิยะนะคะอยู่คนละโลกเลยนะคะ กัลยาณชนนี่นะคะพี่น้องจะเป็นเหมือนกับคนน่ะมีบุญบารมีคือฮู้จักดีฮู้จักชั่ว ฮู้จักดีแล้วก็มีจิตที่ว่ามีจิตป้องอยากจะให้ผู้คนอยากจะให้มนุษย์ทั่วโลกถึงขนาดได้เป็นศาสดาก็มีศาสดาอีกของโลกอย่างเช่นศาสดาของศาสนาต่างๆเนี่ยเพิ่นเป็นกัลยาณชนนะคะแต่เพิ่นบ่สามารถที่เข้าสู่โลกุตตรชนได้ นะคะเพราะว่าในศาสนาอื่นน่ะบ่มีการสอนโลกุตระ นะคะมีศาสนาพุทธเท่านั้นนะคะที่สอนโลกุตตรธรรมนะคะดังนั้นนะคะมนุษย์ทุกคนนะคะก็เลยเป็นได้แค่สามัญปุถุชนธรรมดา นะคะคือย่อมอยู่กับกิเลสอยู่กับความโลภความโกรธความหลง นะคะซึ่งเป็นธรรมดาในการดำเนินชีวิตสามัญนะคะ ซึ่งบำเรอตนให้ได้สมใจโลภสมใจโกรธสมใจอยากสมใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างโดยหลงลืมหลงผิดหลงกลนะคะแล้วก็หลงเหลือแล้วก็หลงโตหลงตนนะคะเป็นปกติธรรมดาเขาเอิ่นว่าคนสามัญทั่วไปนะคะซึ่งเฮาจะเข้าสู่โลกุตระได้นั้นเฮาจะต้องฟังธรรม นะคะต้องมีผู้ที่เป็นสยังอภิญญาผู้ที่ฮู้เนื้อแท้ของธรรมะโลกุตระเท่านั้น นะคะมาบอกมาสอนเฮาบัดตานี้เฮาก็จังสิมาเฮาจังสิได้เรียนรู้การ ลดละกิเลสเป็นแนวใดเพิ่นจะมาบอกเฮาว่านี่คือกิเลส นะคะซึ่งปกติแล้วมนุษย์ทุกคนน่ะหายากแฮงค่ะที่ฮู้ว่าตัวนี้กิเลสคือหยัง นะคะซึ่งกิเลสมันก็มีหลายอย่างนะคะมีตามขั้น หยาบกลางแล้วก็ละเอียดของคำว่ากิเลสนะคะดังนั้นนะคะพี่น้องคะเฮาเป็นได้ส่วนใหญ่ที่เฮาเห็นเอาเขาวัดฟังธรรมนะคะทุกวันพระวันศีลนะคะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลมีจิตใจที่เป็นทานนะคะเฮ็ดจังหันจังเพลไปถวายพระถวายนั่นนู่นนี่นั่นเกิดพิธีนะคะเกิดพิธีทางพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นมากมายนั่นคือกัลยาณชน ฮู้ดี ก็ปฏิบัตินะคะ เสริมบารมีตัวเอง ฮู้ชั่วก็ละเว้นบ่ให้มีเกิดขึ้นอีกนะคะ อันนี้เป็นได้แค่กัลยาณชน และเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิเข้าสู่ปล่องโลกุตระได้ การที่เฮาจะเข้าสู่โลกุตระได้ เฮาต้องฮู้ซะก่อนว่าโตกิเลสคือหยัง โตกิเลสนะคะ แต่เฮาจะเข้าสู่โลกุตระได้ เฮาต้องขัด ต้องเกลาจิตใจของเฮาโดยยึดศีลนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ซึ่งเป็นศีลของมนุษย์โลกทั่วไปของเฮาทุกคนนะคะ ถ้าเฮาปฏิบัติศีลได้นะคะ ข้อ 1 เฮางดเว้นนะคะ ซึ่งมันความเป็นละเอียดนะคะ ความละเอียดลุ่มลึก แล้วก็ละเอียดสุดยอดของศีลแต่ละข้อแต่ละข้อ ก็จะเป็นอธิศีล จุลศีล มหาศีลต่างๆ ก็จะมีความละเอียดของแต่ละศีลแต่ละข้อนะคะ พี่น้องต้องมีความตั้งใจจริงจังจริงใจที่จะออกจากกิเลสสิ่งนั้น พี่น้องจึงสิเห็น ถ้าพี่น้องยังเฮ็ดเล่นๆ หัวๆ เยาะๆ แยะๆ นะคะ ก็ยากค่ะ ยาก เฮาจะพ้นทุกข์ ชีวิตเฮาจะบ่หนีจากความเดือดเนื้อร้อนใจ บ่หนีจากความบ่สบายอกบ่สบายใจนะคะ แต่ถ้าพี่น้องปฏิบัติศีลตามห้าข้อนั้น เฮ็ดด้วยความจริง ตั้งใจเฮ็ดด้วยจริงๆ จังๆ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ของสามัญชนทั่วไป พี่น้องจะบ่เร่าร้อน ชีวิตจะบ่เร่าร้อน แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเฮาต้องหนีออกจากความกลัวซะก่อนค่ะ กลัวจากการนินทา กลัวจากการยก เขาสิว่าจั่งซั้น เขาสิว่าจั่งซี้ ถ้าพี่น้องบ่กล้าหนีออกจากความกลัว พี่น้องจะบ่มีทางเห็นเลยนะคะ ว่าธรรมะโลกุตระเป็นแนวใดนะคะ อยู่ซื่อๆ ล่ะสิมาบรรลุเข้าสู่โลกุตตรธรรมเลย เป็นไปบ่ได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นไปบ่ได้นะคะ มันจะต้องค่อยๆ ปฏิบัติเป็นลำดับ ลำดับ ลำดับ ละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้น คือกับก้นหอยนี่ค่ะ ก้นหอยคือฐานมันจะใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ จนถึงสุดๆ ท้ายเลย ขอดก้นหอยน้อยๆ นะคะ พี่น้องลองเบิ่ง ลองเฮ็ด ลองทำเบิ่งนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ คนเฮาเกิดมาบนกองทุกข์นะคะ ทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะหยิบจะฉวยความทุกข์ออกจากโตเฮาได้ มีแต่โตเฮาผู้เดียวค่ะ ค่ะ ครูฐาปนีค่ะ